สวัสดีครับผมติ๊งโน๊ตนะครับฐิติพงศ์ วโรกรครับใช้รถเบอร์หนึ่งร้อยครับสังกัดทีม พี เอส จี เอ Ducati พี ดี ที Lubricant นะครับสอมงคลศิลป์นกจูเนอร์ติ๊งโน๊ต Racing Team ครับผม
นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะที่มาสนามนี้
เป็นครั้งที่เท่าไหร่เหรอโห ผมได้แชมป์ที่นี่มาน่าจะ ห้าห้าสมัยครับ ก็ประมาณห้าห้าหกปีแล้วครับ
การเตรียมตัวของสนามสุดท้ายของปี
ครับ
วางแผนการซ้อมและแข่งขันเรสที่หนึ่งและที่สองนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับแล้วก็พยายามทำให้เกิดความพร้อมมากที่สุดแล้วก็เพื่อที่จะให้ลดปัญหาในการที่เจอกับการแข่งขันสนามสุดท้ายให้มันน้อยที่สุดเพื่อว่าจะป้องกันแชมป์ไม่ได้ครับ
ค่ะอุปสรรคแล้วคู่แข่งล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็คู่แข่งก็เก่งอยู่แล้วครับแล้วก็ อุปสรรคก็ ตอนนี้ก็ยังเซ็ตรถได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับก็พยายามทำให้มันดีที่สุดที่จริงเราก็พยายามปรับให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าปรับไปปรับมามันมันมีเวลาในการ setting หรือปรับตัวเนี่ยน้อยไปหน่อยก็เลยทำให้เราเอ่ออาจอาจจะต้องกลับมาเหมือนเดิมก่อนครับ
ค่ะปีนี้คุณติ๊งโน๊ตตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างคะ
ก็คือผมอยากได้แชมป์ ประเทศไทยหกสมัยซ้อนนะครับก็คืออยากทำให้ได้แล้วก็
ค่ะ
อยากได้ที่หนึ่งทุกสนามเพราะว่าเหลืออีกสองสนามที่ยังที่ยังมีแข่งแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยได้ที่หนึ่งหมดเลยทุกทุกสนามก็ก็เลยขาดอีกสองสนามก็คือถ้าทำได้ก็คือจะเป็น perfect race ก็คือยังไม่เคยมีใครทำได้ด้วยก็ก็เลยอยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากทำให้ได้ครับ
แรงบันดาลใจหลักเลยนะทำให้เรามารักการขับรถแข่งประเภทนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ครับ แรงบันดาลใจผมมาจากคุณพ่อครับก็ปานกก็คือสอนผมตั้งแต่เด็กๆครับเวลาผมตอนเด็กเนี่ยเขาจะไปแข่งรถเราก็ไปกับเขาด้วยครับแล้วก็ของเล่นชิ้นแรกของผมเลยก็คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์จิ๋วพันห้าสิบซีซีครับก็ลองรถลองเอาคันแรกก็คือมอเตอร์ไซค์เลยครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่นั้นมา
ประสบการณ์ในการขับรถครั้งแรกที่ลงสนามจนถึงณวันนี้นี่กี่ปีแล้วคะคุณติ๊งโน๊ตคะ
ตั้งแต่หกขวบนี่ยี่สิบกว่าปีครับ
โอ้โห
ครับ
ตั้งแต่หกขวบ
ตั้งแต่หกขวบครับ
แสดงว่าเป็นคนที่แบบรักความเร็วมาตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับก็โตมาก็มากับแข่งรถอย่างเดียว
แข่ง
วันสักประมาณหก เจ็ด แปด เก้าขวบเนี่ยก็คุณพ่อก็ปลูกฝังแล้วก็เวลาเลิกเรียนก็รับจากโรงเรียนก็ไปซ้อมรถเมื่อก่อนจะแข่งรถวิบากครับแล้วก็อายุสิบสองก็เริ่มมาขี่ทางเรียบด้วยก็ขี่คู่กันมาครับ
ค่ะ ค่ะต้องมองในระดับโลกด้วยเนาะคุณติ๊งโน๊ตมองเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็คือระดับโลกจริงๆเนี่ยผมที่ผมย้ายมาขี่ซูเปอร์ไบค์เนี่ยเพราะว่าผมอยากไประดับโลกแล้วคือผมก็ได้ไปมาแล้วครับปีสองพันสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็คือได้ไปขี่รุ่น Moto ทู แล้วก็คือในรายการชิงแชมป์ MotoGP เหมือนกันก็ช่วงนั้นยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็เลยประสบการณ์ยังไม่เยอะเท่านี้ครับก็เลยแบบว่าจังหวะเวลาโอกาสมันมัน มันเขาเรียกว่าอะไร มันมาไม่พร้อมกันถ้าสมมุติว่า เอ่อไปเช้านี้สักสองสามปีอาจอาจจะดีขึ้นหรือว่าถ้าไปต่อก็อาจจะดีกว่าเดิมกว่ากว่าที่เคยไปแข่งครับ
ค่ะ แล้วถ้ามองในระดับต่างประเทศระดับโลกเนี่ยเนาะ
ครับ
มีใครที่คุณติ๊งโน๊ตมองว่าเขาเป็น เอ่อตัวอย่างที่ดีแล้วคุณติ๊งโน๊ตชื่นชมเป็นพิเศษไหมคะ
ก็มีหลายๆคนครับก็คือณตอนนี้ก็คือว่าที่แชมป์โลกก็คือบานาย่าก็คือทีมดูคาติแล้วก็มีกวาตาลาโดแล้วก็มาร์คมาเก็ตก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ สามสี่คนเนี้ยแล้วคือวาเลนติโนรอสซี่ก็คือเลิกไปแล้วเมื่อก่อนก็คือวาเลนติโนรอสซี่ก็มาที่หนึ่งครับแต่ว่าเลิกไปแล้วแล้วก็เหลือประมาณ สามสี่คนเนี้ยน่าจะ น่าจะเป็น แรงบันดาลใจแล้วก็แรงผลักดันของใครหลายๆคนครับเพราะว่าเพราะว่า เวลาไปแข่งก็จะเจอ เอฟ ซี ของแต่ละคนเยอะมากๆครับผม
ค่ะค่ะ มีโอกาสได้ลงสนามเดียวกันบ้างหรือยังคะในการซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยเคย
ก็ตอนไปแข่ง MotoGP ก็แข่งด้วยกันอยู่ครับอย่างอเล็กมาเกตก็คือน้องชายของมาร์คมาเกต
อ่า
เอ่ออย่างที่แข่งอยู่ตอนนี้อเล็กลินก็เคยแข่งด้วยกันแล้วก็บรรณยาก็เคยแข่งครับ
ค่ะ โอ้
แล้วคือก็คือณตอนนี้นักแข่ง MotoGP ที่ที่ผมเคยขี่ โมโต ทู ในปี สองพันสิบห้า เนี่ย
ค่ะ
สิบสามถึงสิบห้า เนี่ยก็คือพวกนั้นน่ะสมัยนั้นน่ะแข่งอยู่ด้วยกันแต่สมัยเนี้ยเขาคือเขาขึ้นไประดับ
อ๋อ ค่ะ
MotoGP ก็คือขยับไปอีกคลาสหนึ่งครับ
ในความรู้สึกส่วนตัวของคุณติ๊งโนนี่การที่จะไป อยู่ในระดับเดียวกันนี้มีความรู้สึกว่ายากหรือง่ายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
คือระดับโลกมันยากอยู่แล้วครับแล้วก็อยู่ที่ว่าใครพร้อมกว่ากันแล้วก็
ค่ะ
หลายๆอย่างคือขึ้นอยู่กับปัจจัยด้วยก็คือ หลายๆปัจจัยอย่างเช่นเงินก็ดีหรือว่า
อ่า
แรงสนับสนุนหรือว่า ความพร้อมในการที่เราอยู่ต่างประเทศนะครับมันก็หลายๆอย่างก็คือคือถ้าทีมถ้าคือถ้าพูดตรงๆก็คือถ้าทีมไหนมีเงินเยอะก็มีโอกาสได้แชมป์มากกว่าอะไรประมาณนี้
ค่ะ ให้ฝากไปยังหลายๆคนนะคะที่รักการแข่งขันในด้านความเร็วแบบนี้เหมือนกันแล้วก็มีความฝันแล้วก็มองคุณติ๊งโนเนี่ยเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับเลยอะ
ครับ ครับ
เขาอยากจะเป็นอย่างคุณติ๊งโนเก่งแบบนี้ประสบความสำเร็จแบบนี้นี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ หนึ่งเลยต้องรักจริงๆครับแล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็คือคือความอดทนความมีวินัยเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งคือถ้าเราอยากเออเราชอบอะไรจริงๆหรือแล้วว่าเราอยากเป็นอะไรจริงๆเนี่ยคือถ้าเราตั้งใจจริงๆผมว่า
ค่ะ
คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้วก็คืออยู่ที่ว่าเราจะเลือกทางไหนมากกว่าคือโอกาสนะตอนเนี้ยยิ่งถ้าเป็นรุ่นเด็กๆเนี่ยคือโอกาสเยอะมากเพราะมีทั้งอย่าง
ค่ะ
academy อย่างหลายๆค่ายอย่างเงี้ยครับก็จะมี
ค่ะ
มีรองรับอยู่แล้วคือถ้าผลงานดีหรือว่าเป้าหมายดีหรือว่าเขาเห็นอะไร ในตัวของเราเนี่ยก็มีโอกาสที่ต่อยอดเหมือนก้องสมเกียรติจันทราได้
ค่ะ
ครับ
อืมคุณติ๊งโนมองว่าตลาดแข่งขันด้านนี้ในประเทศไทยนี้มีการตื่นตัวมากไหมคะ
ก็ตื่นตัวเรื่อยๆครับแต่ว่าสู้ต่างประเทศไม่ได้ต้องคือนักแข่งมันก็มีนักแข่งคือมีเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่อยู่ที่สปอนเซอร์
อ๋อ อ่า ค่ะ
คือเพราะว่าอย่างประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนต่างประเทศต่างประเทศคือสปอนเซอร์เขาจะพร้อมกว่าแล้วก็
อืม
ให้การ ให้การยอมรับมากกว่า แล้วก็ให้การสนับสนุนเยอะกว่าต่างประเทศก็เลยอย่างยุโรปก็เลยดีกว่าประเทศเรา
ค่ะ
แต่ถามว่าดีกว่าเยอะไหมก็ไม่ไม่ไม่ได้มากมายแต่ว่าสปอนเซอร์เขาแน่นกว่า แล้วก็เขาส่งเสริมอย่างจริงจังมากกว่าประเทศเรา
ค่ะมีอะไรอยากจะฝากไปยังทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในตอนนี้ไหมคะ
ครับยังไงก็ต้องเอ่อ ฝาก ผมติ๊งโน๊ตนะฮะเบอร์หนึ่งร้อยครับทีมดูคาตินะฮะติ๊งโน๊ต Racing Team ก็ ปีนี้ย้ายค่ายทุกทีผมอยู่อีกค่ายหนึ่งแล้วก็ย้ายมาปีแรกเลยเป็นรถยุโรปก็คือยังไม่เคยมีใครใช้ รถ ยุโรปแล้วก็ คว้าแชมป์ได้ครับก็เป็นคนแรกเหมือนกันก็เลยอยากจะฝากว่าฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ครับแล้วก็สู้เต็มที่ครับสนามนี้ก็ ทำให้ดีที่สุดครับก็ตื่นเต้นนิดนึงแต่ถามว่า คะแนนก็เหมือนจะขาดแต่ว่าคืออะไร ล้อกลมๆครับก็มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่าก็พยายามให้มัน ปลอดภัยแล้วก็ให้มันจบให้ดีที่สุดครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ